โอ้ยขี่กันมาตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นตั้งแต่แดดเป็นเปรี้ยงนะตอนนี้มืดแล้วทุกคนมืดตื้อเลย
ยัน มืด ดึกอีกแล้วเนาะเรา
เดี๋ยวตังติโอ้ยหมาก็เห่าแต่ว่าอย่าพยายามมองแล้วสังเกตเห็นอะไรข้างทางนะ
หมาเห่า เฮ้ย เนี่ย ชอบพูดอะไรแบบนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริป
คลั่งรักฉะเชิงเทราโดยในทริปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการขี่เวฟเที่ยวทั่วไทยจังหวัดที่ 32 โดยมีขนมจีนหวานใจของเราจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางมารอดูกันนะครับว่าในฉะเชิงเทราจะมีที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้างเราจะได้เจอเรื่องราวระหว่างทางอะไรขนมจีนจะลำบากจะเหนื่อยสักแค่ไหนกับการเที่ยวกับบอลพาเที่ยวไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุ
ลุยยูฮู
ย ดื่มเนสกาแฟเพิ่มความดีแล้วออกไปลุยพร้อมกันนะครับ เย้ ถึงฝั่งแล้ว โอเค คิดถึงน้องบึกบึนเราไหม
คิดถึง
เพราะว่าเดินทางโดยไม่มีรถมันก็ไม่สะดวกนะแต่รถเราคือขนของได้เยอะครับทุกคนหลังจากที่ในคลิปก่อนนะถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะบอลพาหวานใจนะฮะไปตะลุยนะครับที่เกาะสีชังนะไปเช่ารถมาไปนอนค้างที่ฟินๆกับสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะ3 วัน 2 คืนลองย้อนกลับไปดูคลิปหลังได้แต่ว่าในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับหวานใจนะเดี๋ยวจะพาหวานใจกลับบ้านที่นนทบุรีแต่ระหว่างทางยังมีอีกหนึ่งจังหวัดเป็นจังหวัดที่32ของทริปขี่เวฟทั่วประเทศไทยนั่นก็คือจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ออกเสียงถูกด้วยนะมารอดูกันว่าฉะเชิงเทราเนี่ยบอลจะพาหวานใจไปเที่ยวที่นอนที่ไหนบ้างนะฟินๆนะสถานที่สวยๆบอกได้เลยคืนนี้นะจะพาไปนอนฟินๆริมอ่างเก็บน้ำสวยๆซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้จักแต่ก่อนอื่นสัมภาระมันเยอะขนาดนี้จะขนยังไงแล้วลังหนูลังเริ่มแตกแล้วเห็นไหมข้างล่างอ่ะ
เห็นแล้วแต่เอาของหนูไปไว้ข้างล่างก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยวต้องขอจัดของก่อนนะให้ทั้งสัมภาระเราได้แบกนะคนก็ได้นั่งด้วยนะเราก็หวังว่าอีลังสีฟ้าเนี่ยจะไม่แตกก่อนที่จะถึงบ้านที่นนทบุรีในอีก 2-3 วันจากนี้อ่ะว่ากันนะแล้วเดี๋ยวไปลุยกันกับจังหวัดที่ 32 ฉะเชิงเทรา พร้อมแล้วนะ
ครับ
ไปลุย โอ้โหเป็นไงนางหนูร้อนไหม
ไม่
ไม่นี่คือไม่ร้อน
จะไม่แล้ว
<laughs> อ่ะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะหวดไปนะเข้าเขตฉะเชิงเทรานะซึ่งเป็น100 กิโลเลยแล้วแดดโคตรร้อนเลยเดี๋ยวเราไปหาอะไรเย็นๆกินก่อนดีกว่าก่อนเดินทางไกลเนาะ
ได้เลยครับ
แล้วก็เติมน้ำมันรถด้วยฮะซึ่งตอนนี้ฮะทุกคนเราอยู่ที่ท่าเรือไปเกาะสีชังนะตรงนี้เรียกว่า ศาลาลอยนะเกาะลอยนะครับ มีวัดเกาะลอยอยู่ตรงนั้นนะจำผิดจำถูกแล้วทุกคนแดดร้อนมากเหมือนเขาจะมีงานเทศกาลอะไรบางอย่างนะตรงนี้สวยมากครับทุกคนเป็นสะพานนะยื่นไปสุดแผ่นดินเลยเชื่อมต่อกับเกาะนะที่เป็นเกาะลอยนะมีวัดจีนอยู่ที่สวยงามมากถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะแวะมาได้นะเกาะสีชังนะของศรีราชาไปฮะทุกคนเดี๋ยวค่อยลุยกันไม่ไหวแล้ว <laughs> สมองจะละลาย สดชื่นไหม เป็นไง
อร่อยเข้มนุ่ม
โอ้โหช่วยขายเต็มที่เลยเนี่ยก็ถึงเรียกว่าช่วยทำมาหากินไม่ได้บอกให้นายช่วยขายนะปกติขนมจีนเขาก็จะกินกระป๋องครีมอยู่แล้วนะลาเต้นะอร่อยนุ่มนมส่วนของบอลนะชอบกระป๋องเขียวแต่ทุกคนดูแดดร้อนๆกันแบบนี้ฮะขอ2กระป๋องผสมกันแน่เติมน้ำแข็งแบบเย็นสดชื่นเพิ่มความกระปรี้กระเปร่านะในการขับขี่นะของบอลก็จะเป็นกระป๋องเขียวนะฮะเอสเปรสโซ่โรสนะฮะที่บอกได้เลยว่าเข้มกลมกล่อมมากๆผสมกับกระป๋องสีเงิน Black Ice นะพอเติมน้ำแข็งเนี่ยโอ้โห ดูดิหน้าเนี่ยเหงื่อเต็มนี่สดชื่นมากครับทุกคนและตอนนี้เนสกาแฟกระป๋องใหม่อัปเกรดนะปรับสูตรนะลดน้ำตาลนะให้น้อยลงแล้วก็เพิ่มอาราบิก้าบวกโรบัสต้าอร่อยเข้มข้นพร้อมที่จะเดินทางกันต่อแล้วยัง
ลุย
ลุยไปฮะทุกคนลุยสู่ฉะเชิงเทราที่สำคัญเนี่ยของลุงเห็นไหมปิดฝาปุ๊บนะปิดใส่ปุ๊บได้ด้วย
เอา ฉะเชิงเทรา
ใช่ฉะเชิงเทราอ่ะไป แดดร้อนๆเราก็จะลุยวู้ฮู้ ข้าวหลามหนองมน ข้าวหลามไหมนางหนู
ไม่เรายังไม่ได้กลับบ้านไง
ข้าวหลามตอนนี้ไม่ได้เอามากินนะเอามาตีหัวกระบาลกันร้อนไม่ไหวจะคลั่งกันแล้ว <laughs> ออกมายังไม่ได้ไกลนะทุกคนเติมพลังความสดชื่นกระปี้กระเป๋าแล้วก็ต้องซื้อหมวกกันน็อกด้วยนะเพื่อความปลอดภัยเพราะเดี๋ยวเราจะไปอีกไกลเลยฮะ
สีขาว
ร้อนมากทุกคนเป็นไงดีขึ้นไหมหลบแดดได้หน่อยนึงไหม ผ่านถนนเลียบชายหาด นางหนูสะพานสวยไหม
สวยสวย
ไอ้ยาแต่หนูสวยกว่า <laughs> คนดูอย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวมันไส้ฉันไป ตอนนี้นะเราอยู่ที่สะพานชลมาศวิถีนะเป็นสะพานนะฮะเลียบชายฝั่งที่สวยมากๆนะของจังหวัดชลบุรีนะครับแวะมาได้นะมีจุดชมวิวนะถ้ามาช่วงแดดร่มลมตกเนี่ยจะฟินมากแต่ตอนนี้คือร้อนเหลือเกิน
ร้อนจริง
ไปฮะเดี๋ยวเราอำลาชลบุรีกันที่สะพานนี้นะเป็นแลนด์มาร์คแห่งสุดท้ายนะแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะเข้าสู่ฉะเชิงเทรา ถอดหมวกด้วยนางหนู จะใส่หมวกไปเที่ยววัดหรือไงทุกคนนะตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะฮะ วัดหงทองนะฮะเป็นวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะของจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้ขึ้นชื่อว่าจังหวัดนี้มีวัดเยอะมากนะเรามาเที่ยวจังหวัดนี้รับรองอิ่มบุญสะสมบุญกันแบบเต็มๆจุกๆนะซึ่งตอนนี้ฮะเราอยู่ในอำเภอบางปะกงนะฮะที่ว่าติดแม่น้ำใหญ่ๆนั่นแหละฮะแล้ววัดอันนี้ฮะอยู่ชิดติดชายแดนกับทะเลเลยนะทุกคนคือเห็นวิวทะเลว่าแล้วไปลุยกันดีกว่า
ลุย
โอ้ยสงบเสงี่ยมนะพออยู่วัดเนี่ยเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ร้อนอิบอาย
ถามหนุ่มจีนว่าเป็นไงวันนี้ฟินไหมเปรียบเทียบกับเกาะสีชังเกาะสีชังเราเที่ยวหลายที่มากนะเหนื่อยด้วยนะสนุกด้วยหนุ่มจีนบอกว่าแต่วันนี้ร้อนชิบหายเลยแต่ตามนั้นฮะการท่องเที่ยวแบบทั้งประเทศนะฮะเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเอ้ยร้อนเราหยุดสัก3 เดือนนะไม่งั้นเที่ยวไทยก็น่าจะ 4-5 ปีก็ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะไปฮะทุกคนเดินไปอีกหน่อยนึงนะ เนี่ยหนูเห็นไหมพระเยอะเลยแต่ที่เราจะไปก็คือชั้น3เรามาแล้วเราต้องไปไหว้พระสารีริกธาตุที่อยู่ชั้น3เพื่อบุญบารมีเริ่มหน่อยแล้วพาเดินแดดร้อนๆแถมปีนชั้น3ขึ้นไปไหว้พระอีกชั้น3ครับทุกคนมีพระอรหันตธาตุนะฮะไปฮะมาแล้วต้องเอาให้สุด เป็นไงเห็นไหมได้ไหว้พระอรหันตธาตุมีความสุขได้บุญใช่ไหม <laughs> ทุกคนก็นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3นะขององค์เจดีย์นะฮะพระธาตุนะองค์เจดีย์วัดหงส์ทองซึ่งเจดีย์เนี่ยสวยงามอร่ามนะฮะจากฐานนะครับขึ้นไปบนยอดเนี่ยน่าจะประมาณ 15-20 เมตรแล้วก็ลายล้อมนะฮะด้านหน้าเราอย่างที่เห็นนะก็คือเป็นทะเลนะฮะแล้วก็มีโบสถ์นะฮะอุโบสถอยู่ตรงนี้แล้วก็ติดกันก็จะมีอาคารหลังใหญ่นะฮะตรงนั้นก็ขึ้นไปดูเป็นจุดชมวิวได้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไฮไลท์สะพานกระจกเดี๋ยวจะพาไปดูนะวัดแห่งนี้นะเดิมทีเนี่ยมีเนื้อที่ถึง20กว่าไร่แต่ว่าโดนน้ำทะเลกัดเซาะนะทำให้เหลือพื้นที่ในโฉนดที่เป็นแผ่นดินเนี่ยแค่8ไร่เท่านั้นองค์หลวงพ่อนะท่านพยายามที่จะปักไม้ไผ่นะทำแนวกันดินนะแต่ว่าท้ายที่สุดนะก็ไม่ไหวนะไม้ไผ่แต่ชาวบ้านเห็นนะด้วยจิตศรัทธาก็เลยร่วมกันนะจนสุดท้ายกลายเป็นเขื่อนเนี่ยฮะกั้นน้ำนะแม่กัดเซาะวัดแห่งนี้ดังนั้นวัดหงทองแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นวัดที่ยื่นลงมานะในทะเลที่โดดเด่นและสวยงามนะโดยมีเจดีย์องค์สีทองเนี่ยโดดเด่นเป็นสง่าเห็นแต่ไกลเลยเฮ้ยนางหนู เขาปิดแล้ววะ <laughs> แต่
มาช้าไปกระตืด
มาช้าไปกระตื้อหนึ่งนะทุกคนเขาปิด5 โมงเย็นนะแต่ไม่เป็นไรหนูดูนางยักษ์ไปก่อนก็ได้ ตรงนี้นะฮะจะเป็นทางเดินกระจกนะฮะด้านบนนะครับก็จะเป็นกระจกเดินนะฮะทอดยาวไปนะครับใจกลางทะเลตรงนี้แหละฮะแล้วก็ตอนนี้เขากำลังบูรณะอยู่ด้วยนะใครอยู่แถวสมุทรปราการกรุงเทพนะแวะมาได้นะที่อำเภอบางปะกงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องขี่รวดเดียวเลย100 กิโลเมตร
สบาย
สบายเราจะพาทุกคนรวมทั้งหวานใจบนเนี่ยไปพักยังที่ฟินๆนะริมอ่างเก็บน้ำที่ฉะเชิงเทราเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาคิดถึงฉะเชิงเทราก็จะคิดถึงแต่วัดวัดเยอะมากแต่เดี๋ยวเราจะพาคุณไปฟินริมแม่น้ำกันฮะเอ้ยริมอ่างเก็บน้ำ เดินลมแล้วสดชื่นไหม
เดินลงแล้ว ไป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 
ครับ โอ้ยขี่กันมาตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นตั้งแต่แดดเป็นเปี้ยงนะตอนนี้มืดแล้วทุกคนเราก็อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันเป็นที่ตั้งของอ่างเก็บน้ำนะที่เราจะไปพักห่างแค่12
ยัน มืด
กิโลเมตรเท่านั้นนะแต่ตอนนี้หวานใจเป็นไงบ้างเมื่อยตูดไหม
เมื่อยนิดนึง
โอ้โหนิดเดียวเองเหรอลุงเมื่อยเยอะแล้วเนี่ย น่าเอ็นดูมากนะฮะเนี่ยฮะทรมานทรกรรมนะลำบากกับเรานะแต่ก็โอเคให้คะแนนคู่ชีวิตเต็ม10เลย
แหม
โอ้ยมาบีบนมทำไมเนี่ย
อย่า
อุ้ยนางหนู มืดจะตื้อเลย
อีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวตังติดอุ้ยหมาก็เห่าดึกก็ดึก
หมาเห่า
นี่แหละแฟนบอลพาเที่ยวเฮ้ยอย่ายกขาเฮ้ยหมาไม่วิ่งไม่ออก ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเหลืออีก5 โล
จริงเหรอ
แต่ว่าอย่าพยายามมองแล้วสังเกตเห็นอะไรข้างทางนะ
เฮ้ย ชอบพูดอะไรแบบเนี้ย
ไม่เตือนไว้ก่อนไงเดี๋ยวเกิดไปมองอะไรแล้วเดี๋ยวหลอนอีก
ลุง
โอเคโอเคไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่พูดแล้ว สวัสดีครับ
โอ้ยเมื่อยตูด
น่าเอ็นดูขี่พามาเป็น100 โลผู้หญิงรักสวยรักงามทุกคนฮะตอนนี้เราอยู่ที่สอนไลโฮมสเตย์นะ ก็ตรงนี้นะฮะจะอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบอย่างที่บอกไปนะซึ่งอาจจะอยู่ชิดอ่างเก็บน้ำคลองสียัดนะเวลานึกถึงฉะเชิงเทราใช่ไหมจะนึกถึงวัดแต่ว่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยจะกางเต็นท์ตรงไหนมีตรงไหนฟินๆบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นที่กางเต็นท์ด้วยแต่ว่าเราจองให้หวานใจแบบเป็นห้องพักคืนละ600 บาทเดี๋ยวว่ากันครับทุกคนตอนนี้ขอเช็คอินเข้าที่พักก่อน ว้าวนางหนู
โอ้ยสีเขียวน้ำทะเล
นี่แหละทุกคนห้องพักหลังน้อยของเรานะน้อยจริงๆนะหนูแต่อย่างน้อยก็มีแอร์นะ ทำไมหน้าตาเป็นงั้นนะอีโรยเหรอ โอ้เอ็นดูเอาไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับที่นี่นะฮะคลองสียัดนะอ่างเก็บน้ำมาดูกันว่าบรรยากาศพวกนี้จะสวยมากน้อยแค่ไหนนะเท่าที่เราเห็นด้วยสายตาคือกว้างขวางมากนะแล้วตรงนี้คือชิดติดกับอ่างเก็บน้ำเลยนะเข้าใจว่าวิวน่าจะสวยพรุ่งนี้ไว้ดูกันส่วนวันนี้ขอตัวพักผ่อนกันนะเอ็นดูหวานใจเรามากเลยเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ฮะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ ส ดชื่น อรุณสวัสดิ์นะฮะ8โมงเช้าของการขี่เวฟเที่ยวทั่วไทยวันที่ 144 แล้วนะหลายคนอาจจะสงสัยเอ้าแล้วหวานใจหายไปไหนล่ะอุ๊ยเอ็นดูนางทุกคนปล่อยให้นางนอนหลับให้สบายๆฮะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพานางขี่มอเตอร์ไซค์นะแดดร้อนๆนะฮะระยะทางไกลตั้งแต่เช้านะยันค่ำก็อย่างที่เห็นแล้วฮะก็หนมจีนเขาปกติเขาก็จะเป็นผู้หญิงแบบทั่วไปเที่ยวสบายๆอยู่แล้วนะมาเจอบอลเนี่ยบอลโอ้โหพาลากไปลากไปแต่นางก็สนุกในอีกมุมนึงแต่แน่นอนฮะมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะดังนั้นขอพาทุกคนนะมาดื่มด่ำบรรยากาศเช้านี้ของอ่างเก็บน้ำคลองสียัดกันแบบ private คนเดียวนะส่วนวิวตรงนี้โอ้โหลมเย็นมากทุกคนเนี่ยฮะเห็นวิวอ่างเก็บน้ำคลองสียัดที่กว้างใหญ่ไพศาลถึงแม้น้ำจะลดก็ยังคงเห็นความอลังการและความสวยงามเป็นอีกหนึ่งแหล่ง unseen นะฮะของจังหวัดฉะเชิงเทราที่แนะนำนะครับถ้าอยากจะสัมผัสธรรมชาติไม่รู้จะกางเต็นท์ที่ไหนมาที่นี่ได้เลยครับผม11 โมงแล้วนะทุกคนสายแล้วเป็นไงนอนยาวเลยดิเหนื่อยดิ
หลับแบบผีไม่มีโอกาสได้หลอกอะ <chuckles>
ไม่มีโอกาสได้หรอกหนมจีนบอกว่ามีคำถามที่หลายคนถามเขาบ่อยมากเลยนะว่าเวลามาเดินทางกับบอลเจอผีหรือเปล่าเราก็ว่าจะพานางไปนอนเมนไปสักคืนไหม <laughs> แล้วเป็นไงมานอนริมอ่างเก็บน้ำสวยไหมวิวเนี้ย
วิวดีมาก
ตื่นมาลมเย็นๆนะแล้วก็เห็นวิวอ่างเก็บน้ำนะแต่เดี๋ยวลุงจะต้องพาหนูไปตะเวนแดดร้อนๆต่อและอีก100 โลกลับเข้าสู่เมืองฉะเชิงเทรานะไปเที่ยววัดเที่ยวคาเฟ่มีที่ท่องเที่ยวหลายอย่างสวยๆมากนะแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเติมพลังรองท้องเบาๆนะด้วยขนมปังเบเกอรี่แล้วก็กาแฟกระป๋องนะของบอลกระป๋องโปรดนะกระป๋องเขียวส่วนหนูนี่ก็ลาเต้นะขาประจำ
ใช่เพราะว่ามันหอมนุ่มนมไงหนูชอบ
เนสกาแฟกระป๋องมีให้เลือกหลากหลายนะจะเป็นเนสกาแฟกระป๋องดำก็ได้นะโรบัสต้า Black Roast ที่เข้มสุดขั้วนะหรือว่าเป็นเนสกาแฟกระป๋องสีเงินกาแฟดำกินเย็นๆเนี่ยฮะชื่นใจมากนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยแคลอรี่น้อยด้วยเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพแล้วก็อย่างที่บอกไปของบอนกระป๋องโปรดเอสเปรสโซ่ roast กระป๋องเขียวที่บอกได้เลยยอดขายเป็นอันดับหนึ่งผู้คนนิยมดื่มกันแพร่หลายของเขาเนี่ยฮะคั่วกลางถึงเข้มแต่ไม่ขมนะทุกคนผสมนมเล็กน้อยแล้วตอนนี้เนสกาแฟมีอัปเกรดใหม่เห็นไหมโลโก้แดงๆเนี่ย
เห็นแล้ว
ปรับสูตรใหม่น้ำตาลน้อยลงเพิ่มอาราบิก้าบวกโรบัสต้าทำให้รสชาติกลมกล่อมอร่อยเข้มข้นพร้อมที่จะออกไปลุยตะลุยกับภารกิจในแต่ละวันนะให้กระปรี้กระเป๋าอ่ะชน แล้วเดี๋ยวเราไปฮะโซนตัวเมืองฉะเชิงเทรา
Honey, I've been racing the wind like a bird, been chasing the wealth of the world,
โอเค
but it fades.
ไป ลุย
ลุย
Honey, I've been racing the wind like a bird, been chasing the wealth of the
<chuckles>
But it fades with you near. Tell me where we go from here.
ลุยกันต่อยาวไปอีก100 โลสู่ตัวเมืองฉะเชิงเทรา
Where do we go? When lights burn out low, when spring turns to snow. Where do we go? Whatever I do, I do it with you.
โอ้ย ขนมจีน
จางๆแล้วฟัน
หมอกจังๆเนี่ยเขาเรียกว่าทาแป้งฝุ่นระหว่างขับขี่ นี่แหละคือความโรแมนติกของการขี่มอเตอร์ไซค์พาแฟนเที่ยว โอเค <laughs> ฝ่าแดดร้อนๆมานะทุกคนเป็นชั่วโมงเลยนะไม่ได้ขี่ไกลอย่างเดียวนะแต่ระหว่างทางเราก็พาไปแวะวัดต่างๆนู่นนี่นั่นเป็นไงฟินไหมเที่ยวอิ่มบุญไหมจ้านางหนู
บุญล้นจนร้อน
อิ่มบุญจนหน้าดำเลยพักก่อนทุกคนเนี่ยฮะตอนนี้เราอยู่ที่วัดสมานรัตนารามนะเนี่ยฮะมีทั้งโรงพยาบาลนะฮะมีตึกต่างๆนะฮะวัดแห่งนี้นะหลายคนก็บอกว่าเป็นพุทธพาณิชย์นะเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาแวะไหว้สักการะเยอะมากแต่ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยฮะก็เอาไปสร้างโรงพยาบาลนะครับช่วยรักษาผู้ป่วยซึ่งวัดนี้เปรียบเสมือน one stop service นะฮะของจังหวัดฉะเชิงเทรามาเนี่ยมีเยอะมากตั้งแต่ทางเข้ามานะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่นะฮะองค์พระธาตุอินแขวน
มีพระพิฆเนศด้วยแล้วก็มี พระอะไรนะพระราหู
พระราหูคือเยอะมากทุกคนแม้แต่ท่อนไม้นางตะเคียนก็มีเยอะมีเป็น10อย่างมีป้ายบอกเลยนะว่ามาที่เนี่ยต้องแวะไหว้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูซึ่งก่อนที่จะมาที่นี่ฮะเมื่อกี้ก็พาไปไหว้มาหลายวัดเหมือนกันเนาะทั้งที่ในตัวเมืองนะฮะวัดองค์หลวงพ่อโสธรที่มีอุโบสถหลังใหญ่เลยฮะทุกคนอยู่ติดชิดกับแม่น้ำบางปะกงแล้วก็อีกวัดหนึ่งที่เป็นเจดีย์พุทธคยาจำชื่อไม่ได้แล้วสวยไหมวัดนั้น
สวย
ซึ่งสวยมากครับทุกคนเจดีย์พุทธคยาถ้ามีโอกาสนะอย่าลืมมาแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไหว้พระพิฆเนศนะเอาดูคร่าวๆนะบอกได้เลยถ้าหากไม่อยากไปหลายวัดในฉะเชิงเทรามาที่นี่ที่เดียวนะวัดสมานนะครับจบครบ one stop service แห่งสายบุญสายมูอ่ะตามนั้นไปนางหนูเจ้าแม่กวนอิมอยู่ทางนี้ เป็นไงอิ่มบุญเลยไหม วันเดียวครบจริงนะมีพระพรหมสี่หน้าด้วยเมื่อกี้นะใช่ไหมแล้วก็มีองค์ปู่ฤาษีเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่คน เจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็องค์ปู่ฤาษีนะในถ้ำนะฮะแล้วก็คือทุกสิ่งอย่างแล้วตรงนี้ก็มีองค์พญานาคนะด้านล่างนะฮะก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะที่ยาวมากนะผ่านโซนตัวเมืองฉะเชิงเทรานะก็จะมีดอกบัวองค์ใหญ่โตนะสีชมพูนะนี่แหละที่บอกว่ามีทุกอย่างนะมาแก้บุญแก้ชงนะได้สารพัดเลยถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะอยู่ห่างตัวเมืองไม่ไกลไปหาคาเฟ่แบบสบายๆชิลๆริมแม่น้ำบางปะกงนั่งเล่นกันดีกว่าไหมไป
ได้เลย ไป
นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเอพริลคาเฟ่ฉะเชิงเทราเป็นร้านคาเฟ่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้ทุกคนร้านสวยมากเนี่ยฮะสวยขนาดไหนดูเอาแล้วก็ร้านนะฮะจะอยู่ชิดติดกับแม่น้ำบางปะกงเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอบางคล้านะก็เป็นอำเภอที่ตั้งเดียวนะกับวัดปากน้ำโจโลที่มีโบสถ์อุโบสถสีทองสวยงามอารามเลยนะแล้วก็เป็นที่เดียวกับวัดหัวสวนด้วยเป็นโบสถ์สแตนเลสนะสวยงามนะก็ถ้าหากมาก็แวะมาเที่ยวได้แล้วก็เลยมานั่งชิลจิบกาแฟนะเครื่องดื่มริมแม่น้ำนะฮะที่นี่ได้เลยนะแต่ว่าวันนี้รู้สึกจะเงียบนิดนึงนะฮะ พี่สวัสดีครับร้านวันนี้เปิดหรือเปล่าให้ดูเงียบๆอ๋อร้านปิดเหรอ
ร้านปิดครับผม ครับหยุดหลังสงกรานต์ให้ลูกน้องพักผ่อนครับ
อ๋อหลังสงกรานต์อ๋อโอเคร้านสวยมากเลยนะพี่เสียดายงั้นผมขออนุญาต นั่งพักหลบแดดแป๊บนึง
สบายเลยครับผม
ถ่ายรูปได้นะพี่นะ
ทุกมุมนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเนี่ยทุกคนโอ้พี่เขาใจดีมากอุ้ยบรรยากาศร้านนางหนูเนี่ยดูดิ มีตัวมี terrace นะฮะให้ยื่นออกไปนะทุกคนแล้วก็นี่เลยฮะคุณสามารถ รับลมชมวิวนะฮะแม่น้ำบางปะกงนะอันสวยงามนะกว้างใหญ่ประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเรานั่งพักก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วร้อน
โอ้ยร้านน่ารักมากเลย
แต่ว่าไม่มีเครื่องดื่มให้กินแต่ไม่เป็นไรนั่งถ่ายรูปสักพักเดี๋ยวเราไปกันต่อ จากนี้ไปเดี๋ยวจากอำเภอบางคล้านะเราจะหวดรวดเดียวนะไปอำเภอเมืองฮะไปซื้อของฝากพ่อตาแม่ยายแล้วก็เดี๋ยวกลับสู่นนทบุรีกันฮะไปลุย
ลุย
Lit up the sky tonight. Let's set the world alight. Fill up this desperate show. Oh, with your warm and glow, I'm at my all-time low. Oh, won't you take me home tonight?
โอ้โหทุกคน จะบอกว่า ขี่พาหวานใจมานะข้ามมาจากอำเภอเมืองนะทุกคนและตอนนี้นะเราอยู่ที่อำเภอบ้านโพนะเพื่อที่จะมาเนี่ยฮะขนมเปี๊ยะตั้งเซ็งจั่วนะฮะที่เป็นมีชื่อเสียงมากเพราะจริงๆมีหลากหลายสาขามากแต่ปิดหมดเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยอันนี้ฮะเป็นสาขาใหญ่ที่สุดนะหวังว่าจะเปิดนะซึ่งอยู่ชิดติดถนนหลักเลยซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะทุกคนถ้าหากมากลางวันเนี่ยคุณจะได้มาซื้อของฝากพร้อมกับถ่ายรูปอาคารที่เป็นสไตล์จีนแล้วร้านเขาใหญ่มากนะเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่เช็คอินเลยก็ว่าได้แล้วก็ที่ซื้อของฝากแต่ว่าตอนนี้ฮะปิดน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรจากนี้ไปนะเดี๋ยวเราจะหวดกลับนนทบุรีแต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวเราไปทำภารกิจสนุกสนุกนะแจกความกระปรี้กระเป๋าให้ผู้คนด้วยดีกว่านะตามนั้นฮะนางหนูยังไหวนะ
ไหว
โอเค ทุกคนฮะเราแวะนะฮะตอนนี้อยู่ที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราอำเภอนี้บอกได้เลยโรงงานเยอะมากนะร้านค้าร้านอาหารเยอะมากนะแต่ว่าเราขอมาอุดหนุนนะชาวบ้านอุ้ยแช่ไว้เต็มตู้เลยคุณลุงผมเห็นมีเป็นถาดอ่ะผมขอเหมาถาดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมเอาไปแจกคนแถวนี้ให้เขาได้กระปี้กระเป๋าตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราขอเติมพลังนะด้วยเนสกาแฟกระป๋องนะจะได้ขับรถแบบกระปรี้กระเป๋าเพราะว่าจากบางปะกงฮะจะไปที่นนทบุรีต้องผ่านสมุทรปราการและกรุงเทพนะน่าจะระยะทางอีกเกือบ100 กิโลเมตรนะเย็นๆเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าได้ดีทีเดียวครับผมขอบคุณนะครับขายดีขายดีนะครับคุณลุงฝากเชียร์เนสกาแฟกระป๋องด้วยนะ เอาสวัสดี FC อะฮะปกติกินเนสกาแฟกระป๋องไหม
กิน
โอเคแจกเลยกันเพิ่มความดีกว่าทำงานโรงงานเหรอฮะเข้ากาวดึกๆนะบางทีช่วยกาแฟเนี่ยช่วยเพิ่มความดีดนี่ปกติดื่มเนสกาแฟกระป๋องหรือเปล่า
เช้าครับ
โอ้โหดื่มทุกอย่างเนี่ยเอาไปแช่เย็นนะอร่อยแล้วตอนนี้เขาปรับสูตรใหม่สีแดงๆเนี่ยเป็นลดน้ำตาลแล้วก็เพิ่มอาราบิก้าบวกโรบัสต้าด้วย
นี่ครับโรงงานอยู่ข้างหลัง
อ๋อข้างหลังเนี่ยนะเฮ้ยบางปะกงนี่โรงงานเยอะมากนะยังไงโชคดีนะครับนั่งหนูเอาภารกิจสนุกสนุกจะโดน FC ว่าไหมเนี่ยใช้งานหวานใจเนี่ยเดี๋ยวเราไปแจกความกระปี้กระเป๋าให้ผู้คนที่เราเจอระหว่างทางถือว่าเป็นการทำบุญไปด้วยไปลุยสวัสดีครับเผื่อง่วงมีเนสกาแฟกระป๋องมาแจกครับผมข้างในมีอีกหรือเปล่าครับพี่เอาไปแจกเขาเผื่อเขาไปยูทูบเบอร์อ๋อเคยดูเหรอ
เคยดู
โอ้ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยโอ้ขอบคุณที่ติดตาม
ครับ
พี่วินสวัสดีครับเอากาแฟกระป๋องมาแจกเผื่อแบบง่วงๆนู่นๆให้เพื่อนพี่ด้วยกระปี้กระเป๋านะขับขี่ปลอดภัยครับผมแจกไปเรื่อยนะไม่หมดไม่กลับบ้านนะ
ได้
<laughs> พี่วินสวัสดีครับเห็นวิ่งวินดึกๆสวัสดีครับแจกกาแฟครับผมเผื่อขับรถดึกๆเดี๋ยวอันตรายแจกกาแฟครับพี่เผื่อขับรถง่วงๆครับผมขับรถปลอดภัยนะพี่นะเผื่อขับรถดึกๆเดินๆง่วงๆเนี่ย ขึ้นลงนี่ถือว่ายากนะรถเราอ่ะนางดีกว่าผมอีกนะโอ้โห นี่เมื่อกี้บอกพี่แท็กซี่พี่แท็กซี่เขานั่งอยู่จอดจอดจอด ขับรถปลอดภัยนะฮะ ไปดีครับสวัสดีครับแจกครับแจก
แจกค่ะ
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วนางสนุกนะพอได้แจกของเนี่ยตอนแรกอะสังเกตหน้านางจะแบบเริ่มเพลียแล้วเพราะนี่ก็ดึกแล้วนะทุกคน2 ทุ่มกว่าแล้วโอ้
หมดแล้ว
หมดแล้วเฮ้สุดยอดเป็นไงสนุกไหมสัมภาษณ์หน่อย
อิ่มใจแล้วกลับบ้านได้
โอ้สุดยอดมากไปกลับบ้านได้แจกมานะตั้งแต่ฉะเชิงเทรายันสมุทรปราการนะทุกคนไปฮะจากตรงนี้ไปเนี่ย ประมาณ60 กิโลเมตรกว่าๆนะ
โชคดีนะคะ
ผ่านกรุงเทพโชคดีครับ <laughs> ผ่านกรุงเทพนะแล้วก็เข้าสู่นนทบุรีไปลุย
ลุย
Lit up the sky tonight. Let's set the world alight. Fill up this desperate show. Oh, with your warm and glow, I'm at my all-time low. Oh, won't you take me home tonight? Break me or let me win. Don't care, just let me in. Oh, this just tears me up.
โอ้ยเซเลยเป็นไงบ้างนางหนู เมื่อยตัวแล้วเหรอ ทุกคนตอนนี้ก็4 ทุ่มนะเราก็มาถึงซอยวัดลาดประดุกนะอันเป็นที่พักของบอลนะแล้วก็เป็นบ้านขนมจีนด้วยว่าแต่เมื่อไหร่บ้านเราจะสร้างเสร็จเนี่ยจะได้ไปปิดคลิปที่บ้านสักที <laughs> คือเวลาจะปิดคลิปทีต้องมาปิดเนี่ยฮะหน้าโลตัสนะทุกคนเพราะว่าจะเข้าหอนะไปพูดเสียงดังป่าเนี่ยฮะโดนแผ่นกระบาลนะทุกคนการเดินทางของฉะเชิงเทราก็ประมาณนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะก็สนุกมันและที่สำคัญในทริปนี้สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือคนนี้เลยโอ้โหกอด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 นะก็นี่ไม่คิดเหมือนกันว่าผู้หญิงที่ปกตินะจะห่วงสวย เที่ยวก็จะเช็คอินตามคาเฟ่แหล่งท่องเที่ยวสวยๆโรงแรมรีสอร์ทดีๆนะสุดท้ายนางก็ปรับตัวนะเพื่อที่จะได้มาใช้เวลาร่วมกับคนที่ รักรู้ใจนะสุดท้ายนะก็จบทริปกันอย่างราบรื่นนะสนุกสนานก็ยังไงฝากไว้นะฮะให้ทุกคนออกไปใช้ชีวิตให้อย่างเต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยรวมทั้งเนสกาแฟกระป๋องนะที่อัปเกรดใหม่ล่าสุดนะเพิ่มอาราบิก้านะบวกโรบัสต้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเราจะไปลงใต้เที่ยวกันต่อกับขี่น้องบึกบึนทั่วประเทศไทยไว้รอชมฝากไว้ฮะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตลุย